โอเคครับ
ตรงร้านตรงบันไดขึ้นครับแล้วก็
โอเคครับ เดี๋ยว ขยายความ
ตรงร้านหน้าร้านหนังสือก็ได้ครับ
น้ำมัน 4หัวข้อนะครับที่จะลดราคาไป
ครับผม
จาก10หัวข้อต้องอธิบายอย่างนี้ถึงจะเข้าใจเพราะว่า
อ๋อห้องประชุมข้างล่างครับห้องประชุม
ภาษีเนี่ย ราคาน้ำมันออกมาจากโรงกลั่นเนี่ยมันก็แค่
ครับ
หลักบาทเองไม่กี่บาทนะครับแต่พอมาโดน10หัวข้อเนี่ยมันทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นมาถึง 45 บาท
ข้างใน ห้อง
เพราะฉะนั้นเราก็ลด4รายการนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทย
อ๋อไม่ใช่ห้องห้องเล็กห้องเล็ก
นะครับภาษีสรรพสามิต
ห้องที่เป็น
ภาษีกองทุนน้ำมันภาษีกองทุนอนุรักษ์พลังงาน
ใช่ใช่
นะครับ4อัน โอเคสิ่งต่อมาที่อยากเน้นย้ำนะครับก็คือปัญหาหลักๆเลยที่เจอณเวลานี้
เออ
ทีมงานไปเจอมาก็คือว่า เชื่อไหมครับว่าคนสวนหลวงและแขวงหนองบอนทั้ง4แขวงที่พี่ดูแลอยู่
ก็มีกรรมการอยู่
สวนหลวง พัฒนาการ อ่อนนุชและก็หนองบอน
สี่ห้าคน ครับ
4แขวงนี้
กรรมการมูลนิธิ
ตอนนี้เนี่ยทุกท่าน
ครับผม
ถูกตัดสิทธิ์บัตรทอง อันนี้เป็นเรื่องที่เห็นแล้วตกใจนะครับว่า เห็นแล้วตกใจนะครับว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ
ทำไมเราก็โดนเนาะแต่จริงๆแล้วทุกเขตก็โดนผลกระทบนะครับแต่บางเขตก็ยังใช้ได้
ได้
เราก็เลยไป
ได้
ทำรีเสิร์ชครับจาก3โรงพยาบาลใหญ่ๆในเขตของ4แขวงเรา เราเลยพบว่านะครับทั้งแพทย์ปัญญานะครับศิรินธร จุฬารัตน์7เนี่ย ถูกตัดสิทธิ์บัตรทองของประชาชนไปแล้วจริงๆแล้วก็นะครับ ไม่ได้บอกประชาชนว่าประชาชนสามารถรอส่งตัวไปโรงพยาบาลอื่นได้ สิ่งที่ตามมาคือว่าเวลาประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหรือว่าป่วยกระทันหัน เวลาพุ่งตรงเข้าไป3โรงพยาบาลใหญ่ จะนะครับ 1. ส่งตัว 2. ถ้ารอไม่ได้จ่ายตังค์ น่าสงสารไหมครับ นี่คือสิ่งที่ประชาชนใน4แขวงของผมเจออยู่ ผมจะไปเรียกร้องสิทธิ์บัตรทองคืนกลับมาให้ สิทธิ์บัตรทองเป็นสิทธิ์ที่รัฐบาลชุดใหม่ล่าสุดเอามาพัฒนาจาก30 บาทนะครับให้มันดีขึ้นผมจะรีบเข้าไปผลักดันแล้วรีบนะครับเอามาดูแลประชาชนในเขตที่ผมดูแลอยู่ให้เร็วที่สุด และตอนนี้ผมก็จะรีบป่าวประกาศบอกประชาชนว่า แม้แต่ว่าสิทธิ์บัตรทองถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วแต่คุณสามารถไปเรียกร้องสิทธิ์ในกฎหมายมาตรา 5 คุ้มครองทุกๆท่านได้ก่อน แต่ไม่มีใครบอกครับ ก็ไม่มีใครออกมาป่าวประกาศ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะรีบบอกและผมก็จะพยายามป่าวประกาศไปเรื่อยๆในทุกๆพื้นที่ที่ผมเดินเพราะผมสงสารทุกคนแล้วเวลาผมไปเจอเนี่ยตามโรงพยาบาลถามว่าคุณพ่อคุณแม่จ่ายตังค์ไหมบอกเลยว่าต้องจ่ายไม่จ่ายก็ตาย รอส่งตัวได้เหรอสมมติว่าเป็นความดันขึ้นหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบตันอย่างเงี้ยรอส่งตัวไหวเหรอครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ป่วยไม่รู้ใช้คำนี้ดีกว่าไม่ป่วยไม่รู้ใครไม่ป่วยก็ไม่รู้ครับว่าสิทธิ์บัตรทองตัดไปแล้วคนที่อยู่3โรงพยาบาลนี้ไม่มีแล้ว ผมจะเร่งผลักดันตรงนี้ให้กลับคืนมา2คือผมจะเร่งพัฒนาชุมชนให้ทุกๆชุมชนนะครับสามารถมีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่เข้าถึง 3ครับผมจะพัฒนาสวนหลวง Number One ให้มี telemedicine ให้กับทุกท่านครับ telemedicine นั้นก็คือว่าคุณป่วย conference มาหาหมอได้เลยครับมีหมอพูดคุยกันทันหันและส่งยาไปถึงบ้านแบบนี้คือการรักษาที่เร็วที่สุดเพื่อแบ่งเบาภาระ3โรงพยาบาลใหญ่ของทางภาครัฐที่จะเข้ามาดูแลประชาชนไม่เพียงพอหรอกครับ 160,000 กว่าคน3โรงพยาบาลถ้าตีไปหาร3ตกโรงพยาบาลละ 60,000 คนหมอไหวแล้วครับ พอไปวิเคราะห์เชิงลึกไม่มีหมอเฉพาะทางด้วยมีแต่หมอเวรกันเต็มไปหมดเลยไหวแล้วครับดูแลประชาชน ที่หนึ่งเกือบ 60,000 คนเพราะฉะนั้นชีวิตทุกท่านสำคัญสำหรับฟิล์ม ยังไงผมก็จะเข้ามาผลักดันให้เร็วที่สุด สิ่งสุดท้ายที่จะฝาก ผมอยากจะบอกพี่ๆสื่อว่า ผมไม่สนใจเลย ว่าการลงสนามครั้งนี้ ผมจะได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมทำและสิ่งที่ผมคิดนั้น มันจะอยู่กับพี่น้องชาวสวนหลวงตลอดไปและทุกคนจะคิดถึงคนที่ชื่อฟิล์มรัฐภูมิครับ โอเคครับ